กลับมา หยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำกับโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยสู่จตุรงคโชคเป็นจรุงคธาตุมาพบกับท่านทุกวันเป็นประจำมาบอกให้ท่านได้หยิบล้านกันนะครับก็ตามนั้นว่ามาตามนี้นะเมื่อวานก็ถือว่าอ้าวสุดยอดแต่วันนี้ก็ถือว่าคึกคักนะตลาดคึกคักนะวันนี้โอ้ตลาดไทยตลาดลาวตลาดนานาชาติโอ้ย <laughs> คึกคักคึกคัก คึกคักแต่เวลาเช้าคึกคักบ่ายเป็นไรก็ไม่รู้ <laughs> เย็นมันก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เราคึกคักไปก่อนนะ ทุกอย่างแหละมันอยู่ที่อารมณ์เรานี่แหละครับสำคัญนะอารมณ์เราบอกว่าได้มันก็ต้องได้นะอารมณ์เราบอกดาวว่าดาวต้องทำงานต้องทำงานจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอารมณ์แรกของวันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นอารมณ์แรกหรือว่าเทพอรุณที่เรา รู้จักแล้วก็น้อมนึกถึงท่านเนี่ยขอบคุณท่านแล้วก็น้อมนึกถึงท่านเนี่ยนะครับตื่นเช้ามาขอบคุณเทพอรุณที่ทำให้เรา สดชื่นแจ่มใสเนี่ยเราก็ถือว่าขอบคุณครับขอบคุณแรกของเราก็จะเป็นสิ่งที่จะส่งผลให้เราได้รับความสำเร็จทั้งวันนะเพราะฉะนั้นนี่คือช่องAHi Channel Good Luck นะเป็นช่องที่ผม นำสาระทางด้านโหราศาสตร์นี่แหละมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำนั่นแหละครับมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นบัญชีความสลิดส่องดาวเห็นเป็นเศรษฐีก็เลย การแนะนำตั้งดวงให้ถูกเนี่ยครับผมอธิบายไปแล้วว่าทำไมเราต้อง ตั้งดวงให้ถูกด้วยนะการตั้งดวงให้ถูกถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแม้แต่ เรื่องราวต่างๆนะที่เราจะมาพูดที่เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวต่างๆถ้าเราตั้งเขาเรียกว่าตั้งดวงผิดอ่ะมันก็ผิดหมดแหละนะตั้งดวงผิดมันก็ผิดหมดตั้งดวงไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกหลักอย่างเงี้ยพวกนี้ก็คือมันก็เพี้ยนไปหมดแหละครับนะเพราะฉะนั้นการตั้งดวงให้ถูกถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากทำไงให้ตั้งดวงให้ถูกล่ะ เราจะต้องศึกษาเรียนรู้มากพอสมควรเหมือนกันหาประสบการณ์หา ก็เรียกว่าหาประสบการณ์ถ้าผูกวิธีนี้ผูกวิธีนี้ผูกวิธีนี้แบบไหนที่มันแน่นอนเที่ยงตรงมากที่สุดเราก็ใช้วิธีนั้นเห็นไหมล่ะถ้าเป็นดวงคนก็จะง่ายหน่อยเลยสามารถที่จะเช็คได้ถ้าดวงมันเด้งอยู่ราศีนี้ราศีนี้ราศีนี้บุคลิกลักษณะท่าทางความเป็นไปในชีวิตเป็นอย่างไรก็สามารถเช็คได้แต่ดวงดาวตัวเลขเนี่ย เราก็หาวิธีการว่าถ้า ณเวลานี้ณเวลานี้สถานที่ตรงนี้เวลานี้เป็นอย่างนี้อะไรปรับเปลี่ยนดูนิดหน่อยว่าตรงไหนที่มันตรงกันถ้าเกิดว่าราศีไม่ตรงกันและตรงไหนที่มันนิ่งที่สุดแม่นที่สุดเราก็ใช้ตรงจุดนั้นมาเป็นหลักในการที่จะมองดาวให้ได้นะนี่คือเป็นหลักการเอ้าวันนี้ก็ขอบคุณสาระดีๆขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูหน้าเด้งดึงตูบูสูตรพิเศษนะสายปิ้งปังนะก็ว่ากันไปตามนั้นนะว่ามาตามนี้อ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณนะเมื่อคืนผมก็เข้าไปคุยแล้วล่ะนะเข้าไปคุยในเรื่องของ ของนี่แหละ ของ รัฐบาลนี่แหละแล้วว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปท่านก็ได้พอสมควรแล้วแต่เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาพูดอีกทีหนึ่งก็ได้นะพูดอีกทีหนึ่งพูดเพื่อให้ท่านข้อคิด ตามหลักวิชานะเราจะพูดตามหลักวิชานะ ส่วนอื่นจะเป็นยังไงเราไม่รู้แต่เราก็เอาหลักวิชามาพูดกันในเรื่องของโหราศาสตร์ตำรับวิจัยสงครามสูตรจรงโชติจโลกธาตุเพราะฉะนั้นหลักวิชาที่เราใช้ในการวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวก็ในหลักโหราศาสตร์โหราศาสตร์มีอะไรบ้างที่เรานำมาวิเคราะห์อันดับแรกก็คือในเรื่องของ DRT ใช่ไหม DRT นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมุมดาวใช่ไหมก็เรียกมุมดาว DM นะ MD นะมุมดาวนะมุมดาว MD นะ MDD ก็ได้ MD ก็ได้แล้วแต่เรียกมุมดาวแล้วก็ตำแหน่งดาวนะก็เรียกตำแหน่งดาวนะตำแหน่งดาว TD นะตำแหน่งดาว TD ตำแหน่งดาว TD อย่างนี้นะ แล้วก็เมื่อเราได้ตำแหน่งดาวแล้วก็เราไปหา LD นะ LD เสร็จไปหาในต่อ KN RS DMY S7D แล้วก็ไปในเรื่อง TSMP แล้วก็ไปในเรื่องของ TSW พวกเนี้ยคือเป็นตำแหน่งดาวหมดด้วยหลักการง่ายๆลักษณะนี้เองนะทีนี้ ถ้าเป็นลักษณะของไทยเนี่ยเราก็มาดูตรงลักษณะของไทยนะผมจะเอาลักษณะของไทยไม่ดูกัน คือตรงเนี้ยก็จะเอาที่ผมพูดมาทั้งหมดแหละมาให้ท่านดูลักษณะของไทยเนี่ย วิธีการก็คือหนึ่งเราผูกดวงขึ้นมาใช่ไหมพอเราผูกดวงขึ้นมาเราหา D เรียกว่าหา ตัว D ก่อน เขาเรียกว่า DRT ก่อนนะหาตัว DRT ก่อน อันดับแรกก็หาตัว RT ให้ได้ก่อนใช่ไหมหาตัว RT ให้ได้ก่อน อันนี้คือของรัฐบาลนะแต่เมื่อคืนเนี่ยผมก็ให้ท่านดูตัวอย่างไปแล้วให้อะไรต่างๆนั่นนะให้ท่านดูตัวอย่างไปแล้วล่ะ DRT หายังไงมา DRT มายังไงไปยังไงเนี่ยให้ท่านดูตัวอย่างแล้วนะคือท่านได้ดูไปแล้วเมื่อคืนแต่ว่าอันนี้ก็มาย้ำให้อีกทีหนึ่ง เราพิจารณาง่ายที่จริงถ้าเราใช้หลักการแบบง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากนะเราก็ดู DRT ขอตัวนี้ก็คืออะไรครับ DRT ก็คือ647ใช่ไหมครับเนี่ย647คือ DRT ใช่ไหมครับDRT คือ647นะ พอท่านได้647มาทีนี้ท่านก็ไปดูตำแหน่งดาว ตำแหน่งดาวนี้อาจจะเป็นตำแหน่งเกษตรมหาอุดราชาโชคอะไรก็แล้วแต่แล้วท่านก็ไปดูว่าเกษตรมีไหมดาวเกษตรในวันที่1ตุลาคมนี้ไม่มีดาวที่โคจรเข้าเป็นเกษตรแล้วก็จะมีดาวเสาร์นั่นแหละดาวเจ็ดนั่นแหละก็เป็นเกษตรอยู่นั้นแหละตามหลักโหราศาสตร์ ที่ท่านถือว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศีกุม ก็จะเป็นราศีกุมแต่ว่าถ้านั่นมาก็จะ8เป็นดาวเกษตรในราศีกุมใช่ไหมเพราะนั้นก็จะเป็น8กับ7นี่แหละ เพราะนั้นก็ถือว่าถ้าได้ดีทีตัวเนี้ยก็6 4 7ใช่ไหมถ้าก็เจอ7ดึง7ไหมล่ะดึง7ออกมาถ้า7ไม่มา ถ้าก็เอา6กับ4มาใช่ไหมถ้า6กับ4มาถ้าก็อันนี้ก็เอาไปเช็คอีกทีหนึ่งเอาไปเข้ากับมุมดาวมุมดาวก็มุมป้าน6คือมุมป้านใช่ไหม มุมป้านเราได้6พอเราได้6ปุ๊บท่านก็ไปยิงกับมุม TGC มุม TG มุม TG นะของรัฐบาลไทยมุม TG ได้อะไร901 901แล้วก็ดาวทับลักด้วยก็ถือว่าเป็นมุมเดียวกันก็ถือว่า2901ใช่ไหม2901ถ้าเรายึด6แล้วก็ไม่มีอะไรก็69 62 61 64 69 60 61 64 62 69 60 61 62อยู่แค่นี้ครับ เนี่ยแค่นี้ พอเราตัวนี้นะถ้าเกิด4มาก็เหมือนกันก็49 40 41 42ก็อยู่เหมือนกันครับลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยคือถ้าเรายึดเอา6กับ4ใช่ไหมถ้า7มาก็เหมือนเดิม7มาถ้าก็ไปยิง79 70 7 1 7 2ก็เหมือนกันครับก็จะโดยล็อกของเขาพอดีล็อกของเขาพอดีแต่นี้ถ้าเกิดเราลงไปแล้วปุ๊บเราเอาเมื่อกี้เราอะไร69 60 61ใช่ไหมตามนั้นนะเรายิงตามมุม TG แต่ถ้า TG ในเนี้ยมัน901เนี่ยมันเป็นมุม TG แต่901เป็นมุม TG แต่เรามาดูในตำแหน่งนี้ดาวดวงไหนมันจะเด่นมากกว่ากันก็เราก็จะมี1เนี่ยเป็น VR ใช่ไหมครับ1ตัวนี้เป็น VR 1 1ไม่ใช่เป็น VR ครับโทษที0เป็น VR ใช่ไหม901เนี่ยคือ0เป็น VR เพราะนั้น0ก็จะเด่นที่สุดเพราะนั้นก็60 40ก็ประมาณนั้นนี่คือเอาตัวเด่นมาเลยใช่ไหมคัดตัวเด่นมาเลยจากมุม TGC นั่นแหละมุม TG ไม่ใช่มุม TGC มุม TG นั่นแหละนะครับเราก็ได้แค่0เพราะว่าเป็น VR ไงก็ได้แค่60 40นะ70ด้วยก็ได้ท่านจะเอา7มาเติมเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยก็ได้นะก็ลักษณะนั้นก็ได้นี่คือวิธีการแบบนี้นะวิธีการแบบนี้นอกเหนือจากที่ผมบอกไปแล้ว852 652แล้วก็52 58 9 509เนี่ยก็อันนี้ก็ถือว่าตามระบบเข้าไปตามระบบเข้าไปนะแต่ว่าถ้าวิเคราะห์ตาม ตำแหน่งดวงดาวก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านรู้ตัว CO ท่านก็เอา CO มายิงนะอันนี้คือของรัฐบาลใช่ไหมของรัฐบาลนะอันนี้นะก็ว่าไปตามนี้ง่ายๆแต่แนวโน้มก็เลขแนวโน้มเพราะว่า MOU เขาเลข642 642แล้วเจอ6กับ4ครับ642แล้วเจอ6กับ4ตัวนี้เราเจอ153ใช่ไหม153ครับตัวนี้153เพราะฉะนั้นจับ60มาก็160 560 360นี่ก็ได้เอาตัวLD คือ153มาเป็นตัวยิงเข้าไปนะลักษณะหรือถ้าว่าท่านจับเป็น4 4ใช่ไหมล่ะ49 40 41 49 40 41ถ้าก็เอาถ้า41อยู่แล้วก็โอเคไม่เป็นไรเพราะ1553นี่ก็ถือว่าเป็น LD อยู่แล้ว ถ้าเป็น ถ้าเป็น41ใช่ไหม41หรือว่าจะเป็น4161เนี่ยโอเคก็คงลงล็อกไปแล้วล่ะถ้าเป็น4161ท่านก็เอาตัว VR มายิง VR มัน5กับ0นะ VR 5กับ0เนี่ย VR 5กับ0ก็เอา0มาก็ได้ใช่ไหมถ้าเอา5มาก็ได้เอา0มาก็ได้ก็แล้วแต่ใส่เข้าไปตามนั้นนะอันนี้คือวิเคราะห์ให้ท่านดูตามลักษณะตรงนี้ของรัฐบาลไทย นะจะมายังไงว่าไปตามนั้นนะก็ดูแล้วกันครับนะ แล้วก็ไปดูในเรื่องของ สูตรรัฐบาลไทยเนี่ย ไอ้สูตรรัฐบาลไทยอันนี้ก็จะคล้ายกันนะแต่ว่าตัวที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปคือตัวนี้แหละ4012 4012เนี่ยอันนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นหลักหน่วยนะเต็มๆแต่พักหลังมาเขาวิ่งอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยได้หมดเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เจาะจงไปแต่จริงๆเราก็จะบังคับ10หน่วยได้เหมือนกันนะ ถ้า10หน่วยตรงนี้4012ใช่ไหมถ้ามาดูตรงบังคับ10หน่วยเลยคือซิมเราก็จะได้เป็นอะไรอ่ะ5 6 5 4 3 2 5 4 3 2เมื่อกี้เราก็จะไปเจออยู่ที่4ถูกไหมครับเนี่ยเจออยู่ที่4ถ้ายิง4ตัวนี้มาก็ไปเจออยู่ที่4ข้างบนอีกนะเนี่ยเจอ4มาโห4เนี่ยจะไปเจอ4มาท่านจะเอา4ไปยิงอะไรก็ไปยิงกับเนี่ยหลักหน่วยเนี่ย46 49 42 47อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ได้4มันก็เป็นตัวนี้อยู่แล้วนะเรื่องสูตรนะ4ก็เป็นตัว DRT อยู่แล้วไง6 4 7 4เป็น DRT อยู่แล้วใช่ไหมถ้า4มาก็ไม่มีอะไร4 6 4 9 4 2 4 7ก็อยู่แค่นี้ใช่ไหมนี่คือสูตรสีเหลืองเน้นนะครับสีไม่เหลืองก็ว่าไปตามนั้น นะเน้นไปก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันนะอันนี้คือเรื่องของสูตรสูตรก็ไม่มีอะไรยากนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเราจะเน้นไปที่ซิมคือ5432อย่าง5432เราถือว่าเน้นขาดไม่ได้ถ้าท่านซื้อ เลขท้ายรางวัลที่1อ่ะนะเลขท้ายรางวัลที่1อ่ะมันจะต้องมี5432เลขท้ายเลข2ตัวท้ายรางวัลที่1อ่ะครับเลข2ตัวท้ายรางวัลที่1อ่ะมันจะต้องมีเลข5เลข4เลข3เลข2 5อะไรก็แล้วแต่4อะไรก็แล้วแต่3อะไรก็แล้วแต่2อะไรก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะมาคู่กันก็ได้5 2เนี่ยถ้าเป็น5 2 4 2 3 2นี่ก็ได้เราดู2ก็มีหลักหน่วยด้วยใช่ไหม4ไม่มีหลักหน่วย5ไม่มีหลักหน่วย3ไม่มีหลักหน่วยมี2ตัวเดียว5หลักหน่วยถ้ามันจะมาด้วยกันก็มี5 2 4 2 3 2ก็อยู่แค่นั้นเองครับประมาณนั้นนะอันนี้คือสูตรนะสูตรรัฐบาลไทยอ้าวว่าไปตามนั้นรัฐบาลไทยนะทีนี้พอเรารัฐบาลไทยเสร็จท่านก็ไปเที่ยวที่นู่นดิไปเที่ยวที่นานาชาติดิไปที่ฮานอยออนสปาดานังก่อนก็ได้กำลังจะเข้าหน้าหนาวซาปานะเมืองหมอก เมืองเห็นแต่หมอกนะครับไปมองไม่เห็นอะไรเห็นแต่หมอกไงเมืองซาปาเนี่ยเพราะฉะนั้นอ้าวก็เนี่ยเราก็ไปเที่ยวดิเราไปเที่ยวที่ซาปาซาปาเวียดนามนะซาปาเวียดนามฮานอยเวียดนามเนี่ยเราก็ไปเที่ยวดิเราเที่ยวฮานอยเสร็จก็ไปเที่ยวซาปานอนซาปาเสร็จก็ดานังอย่างงี้นะก็เที่ยวสัก3เมืองก็โอเคแล้วพอเที่ยว3เมืองเสร็จแล้วก็กลับมาวังเวียงหลวงพระบางต่อ ใช่ไหมเราก็จะมาวังเวียงหลวงพระบางต่ออ่ะทีนี้เราก็ไปเที่ยวสิครับเราก็ไปเที่ยวตามหลักนี้นะเอานี่ผมจะเอามาให้ท่านดูตัว CO ท่านเรียนนะผมว่าท่านเรียน CO นี่ได้ตังค์เมื่อวานนี้ CO เต็มๆนะวันนี้รอบเช้าตั้งแต่8โมงก็ CO ลงแบบเต็มๆเลยนะครับโอ้ท่านเรียนไปนี่ถือว่าสุดยอดมากใครอยากเรียน CO ลองสมัครไปนะวันนี้นะให้กรณีพิเศษด้วย ผมจะให้กรณีพิเศษเพียงแค่3ท่านให้กรณีพิเศษเลยตัว CO นี่นะคือกรณีพิเศษมากๆนะถึงท่านจะได้เรียนนะครับ ถึงจะได้เรียนตัว CO วันนี้ต้องสามารถที่จะท่านสามารถสมัครเรียนวันนี้เลยผมให้วันนี้วันเดียวนะ3ท่าน และในกรณีพิเศษมากๆเลยนะครับเรียนแล้วห้ามไปบอกใครแค่นั้นเอง นะเรียนแล้วห้ามไปบอกใครมีข้อแม้ว่าเรียนแล้วห้ามไปบอกใครแค่นั้นเองครับท่านอยากเรียนแจ้งไปครับนะ CO ผมให้3ท่านให้สิทธิพิเศษเลยนะก็ภายใน17วิพอผมขึ้น ช่องเสร็จใช่ไหมถ้าเกิดท่านฟังเสร็จท่านอยากเรียนสมัครเรียนเลยอย่าให้เลยเที่ยงนะอย่าให้เลยเที่ยงนะอย่าให้เลยเที่ยงสมัครมาเลยครับอย่าเลยเที่ยงไปแล้วไม่รับแล้วครับเลยเที่ยงไปแล้วไม่รับท่านต้องสมัครมาก่อนเที่ยงแต่เรียนตรงไหนแล้วแต่นะท่านต้องสมัครมาก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงนะถ้าผมขึ้นปุ๊บท่านเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก่อนเที่ยงวันนี้นะวันที่1ตุลาคมนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เรียน CO เลยแต่ว่าให้กรณีพิเศษนะผมให้3ท่านนะกรณีพิเศษนะ นอกนั้นไม่ได้นะครับให้แค่เพียง3ท่านแต่ว่ามีข้อแม้ว่าท่านเรียนแล้วท่านห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะเด็ดขาดนะ CO <laughs> นี่ถือว่าโอ้เป็นอะไรที่ห่วงมาก นะ CO CO นะ แล้วก็มีถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในโครงการปกตินะท่านอยู่ในโครงการปกติท่านจะได้ตัว M Heart ด้วยถ้าอยู่ในโครงการปกติ M Heart นี่ถือว่าสุดยอดมากนะสุดยอดมาก M Heart นี่อีกตัวหนึ่งสุดยอดมากถ้าจะอยู่ในโครงการปกติท่านจะได้ M Heart แต่ถ้าท่านเข้าสู่โครงการวันนี้ท่านจะได้ CO อย่างเดียวนะครับ CO อย่างเดียว CO ก็คุ้มแล้วครับ CO คุ้มแล้ว ผมสอนตามรอบเลยนะ CO นี่มันไปตามรอบเลยนะครับตามรอบตามจังหวะเลยตั้งแต่ 6:45 7:45 8:30 9:30 10:30 11:30เที่ยงเที่ยงครึ่งไล่ไปเลยแล้วครับ บ่ายโมงครึ่งนะบ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมงเสร็จก็ 2:30 2:40แล้วก็ไปอีกรอบก็13:45 13:45 16:40นะ 16:40 17:30 16:40 16:30 16:40 17:30 18:30นะ 19:30 2 ทุ่ม 15 2 ทุ่ม 30เนี่ยไล่ไปเลยครับแล้วก็3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ไปที่5 ทุ่มครึ่งสุดท้ายปิดท้ายรายการแล้วก็ไปที่ ตัวตี 3เนี่ยสอนเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้ไปเลยตัว CO ครับนะสอนเป็นลักษณะตามเวลาไปอย่างนี้ไปเลยนะให้กรณีพิเศษนะวันนี้3ท่านแค่นี้เองนะ3ท่านครับ3ท่าน ไม่ให้แล้วนะก็ก่อนเที่ยงท่านทราบแล้วก็สมัครเข้าไปเลยก่อนเที่ยงครับอ้าวมาดูสายปกติของฮานอยเรานะวันนี้ LED เราได้872ตัวเมิดอยู่ที่3 37 32 38จัดอย่างนี้ก็ได้นะจัดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าจริงๆตัวเมิดเราเจอ3อยู่แล้วใช่ไหมตัวเมิดเราเจอ3ตัวรีเลทก็เจอ3พอแล้วก็ยิงอยู่ใน35 37 32 38ยิงนี้ได้นะครับอันนี้คือตัวสาย relation นะแล้วก็ไปดูสายเจาะผมก็เจาะไว้ 18:30 น.อาจจะได้17 19ด้วยนะ นี่ของฮานอยออนสปาดานังนะอันนี้ของฮานอยออนสปาดานังครับผมก็วางไว้ตามลักษณะเนี้ยก็เจาะไว้82 85 23แต่วันนี้3กับ8ทำแล้วได้ตังค์และ RS ก็3กับ8โหมันเจอกันอย่างนี้ครับมันจะเป็น3388ไหมล่ะ ถ้ามันเจอกันลักษณะนี้อาจจะเป็น33 88 38อย่างนี้ได้นะครับแต่ว่ามันจะง่ายหน่อยมีแค่3กับ8ถ้า3กับ8ถ้าไปยิงอะไรก็34 36 37 84 86 87ยิงงี้ก็ได้นะครับแต่ในลักษณะที่ผมเอามายิงตัวนี้ก็ผมมายิงไว้82 85 23ยิงลักษณะตรงนี้นะครับก็คือเอาตัวนี้มายิงหรือท่านจะไปยิงกับตัว3กับ8หรือท่านไปยิงกับตัว S7D ก็ได้4 6 7เนี่ยถ้าก็ไปยิง34 36 37นะ84 86 87ยิงงี้ก็ได้ครับยิงงี้หรือไปยิงยามิทามแต่ยามิทามนี่เราเจอ4กับ3 4 3 1อ่ะเราเจอ4 3 1อ่ะใช่ไหมเราเจอ4 3 1เพราะนั้นก็3กับ8ก็เจอ3อะครับใช่ไหมเราก็เจอ3 4 3 1เราเจอ3ถ้า3ไม่มาก็มีแค่8 4 8 1นะก็จะแรงสุดก็คือ8 4อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันผมก็แต่ว่านี่ผมวางตามระบบไว้8 2 8 5 2 3นะครับ3 4 8แล้วก็1 5 3ไม่ตามระบบเลยแล้วก็ไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบสายหวานยาวของฮานอยออนสปาดานังนะ อันนี้เป็นสายหวานยาวครับ สายหวานยาวของฮานอยฮอยอันสปาดานังท่านก็จะได้ตามนี้ DJR เป็น5กับ6นะ DJR เป็น5กับ6 DJR นี่ผมก็ถือว่าเป็นตำแหน่งดาวที่เราเอามาพิจารณานะ ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ในกลุ่มเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะ วางใจเขาได้นะเขาก็สามารถที่จะมาได้เหมือนกัน เพราะนั้น5กับ6 DJR 1กับ2 OS นะก็ถ้าเรามองในนี้1กับ2 OS 5กับ3เป็นอะไรเป็น AR ใช่ไหมท่านก็จับถ้าถือว่าท่านจับ15 16 25 26ถ้าก็เอา3กับ8ไปยิงแค่นั้นเองก็เหมือนกันหรือท่านจะเอาแค่6กับ5มาท่านก็เป็น63 68 53 58 1กับ2หายไปไหนละแค่ประมาณนั้นเองหรือท่านจะไปยิง31 32 81 82นี่ก็ได้ครับเอาตัว3กับ8เพราะว่าวันนี้ IS ก็คือ3แล้วก็ตัว LD ก็คือ3เพราะฉะนั้นก็เจอ3กับ8นะมันเจอ3กับ8นะใช่ไหมล่ะมันเจอ3กับ8อ่ะเดี๋ยวผมหลบให้ท่านดูสายหวานยาวนิดหน่อยของฮานอยออนสปาดานังนะก็จะหวานจะก็จัดไปตามนี้หวานไปตามนี้แล้วกันเนาะก็หวานไปตามนี้แล้วกันก็หวานสายหวานนี้โอเคได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับเรื่องสายหวานนี้ท่านได้ตังค์แน่นอนมันจะชัดเจนในเรื่องของดวงดาวมากที่สุดนะแต่ว่าถ้าท่านจะเคลียร์ท่านก็เอา 3 กับ 8นั่นแหละไปเคลียร์หรือจะเอา1 กับ 2ไปเคลียร์ก็ได้นะครับไปเคลียร์เพื่อจะมันจะได้น้อยที่สุดพอมันได้น้อยสุดก็คือถูกใจเราไงการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ลงทุนน้อยได้เยอะทุกคนชอบอะแต่ลงทุนน้อยแล้วได้เยอะมันก็จะเรื่องเสี่ยงนิดหนึ่งนะมันจะเรื่องเสี่ยงนิดหนึ่งเรื่องเสี่ยงนิดหนึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วครับ นะอ้าวอันนี้ก็สายวิเคราะห์เจาะจากระบบสายหวานยาวอันนี้ของฮานอยออนสปาดานังนะทีนี้เราก็ไปดูตลาดลาวบ้างข้ามไป วังเวียงวนกลับมาที่วังเวียงหลวงพระบางนะพอเราเที่ยวที่ซาปาเสร็จเที่ยวดานังเสร็จเที่ยวฮานอยเสร็จใช่ไหมเราก็กลับมาที่วังเวียงหลวงพระบางกลับมาหลวงพระบางก่อนแล้วก็มาต่อที่วังเวียงแล้วก็มาพักที่ เวียงจันทร์แล้วก็รุ่งเช้าเราก็กลับประเทศไทยใช่ไหมประมาณนั้น <laughs> หรือจะกลับคืนนั้นเลยก็แล้วแต่ท่าน ก็กลับได้นะครับ <coughs> ก็กลับได้หรือถ้าเธอติดค้างอยู่ที่ลาวก็อยู่ที่ลาวไปก่อน <laughs> อยู่ที่ลาวไปก่อนเพราะลาวก็ถือว่าบรรยากาศดีน้องน้องลาวก็ดูแลดีไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ตามนั้นถ้าติดค้างที่ลาวถ้าไม่ติดค้างก็กลับไทยได้เลยนะเอาประมาณนั้นนะก็ว่าไปประมาณนี้แหละนะเอากลับมาดูในเรื่องของลาวเนี่ยเราก็ดูในเรื่องของ ลาวเรา <coughs> ลาวนี่เราก็ดูเหมือนกันนะดูตัว relate แต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของลาวในตัว relate เขาจะต่างกันแต่ว่าต่างในเรื่องของราศีกันนะ ราศีที่ลาวนี่เขาออก สองทุ่มสิบห้า เข้ามา สองทุ่มสิบห้า เราเอา สองทุ่มสิบห้า ไปวางดวงผูกดวงวางลัคนาแล้วเราจะได้อยู่ที่ราศีเมษใช่ไหมราศีเมษธาตุไฟ10องศา10องศาก็15ลิบดาก็ประมาณนั้นเองไม่ไกลไม่ไกลเพิ่งจะเริ่มเข้ามานะอันนี้คือลาวใช่ไหมแต่ว่า LD เราเจอ436 LD นี่ค่อนข้างจะใช้ระดับเซียนได้หน่อย436ตัวเหมือนเราเจอ8ก็83 86 84ก็จัดไปอย่างนี้ได้ตัวสาย relation เนี่ยนะเรามาบอกตัวนี้มันเจอ2นะครับมันเจอ2พอมันเจอ2หรือเจอ8เจอ2ก็82ได้พอ82ก็3 8 2 6 8 2 4 8 2ก็จัดไปตามนี้ได้นะอันนี้ก็เป็นตัวสาย relate นะตัวสาย relate แล้วก็ไปดูสายที่ผมเจาะไว้หน่อยที่จริงเจาะเอาไว้ที่ลาวก็คล้ายกับฮานอยออนสปาดานังนะเพราะว่าฐานดาวฐานเลขเข้ามาจากที่เดียวกันไงแต่ตัวนี้เราก็เลยเน้นไปที่84 85 53 153 384นี่เน้นไปตรงนี้เลยนะแต่จริงๆแล้วถ้า84ปุ๊บท่าน684 284ก็ได้นะ85โอเคไม่มีอะไรมี LD อยู่แล้ว652ไงใช่ไหม153ก็มี LD อยู่แล้ว53 58นี่มี LD อยู่แล้วถ้า84ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็น84ปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องเอา ตัวนี้เข้าไปยิงใช่ไหมถ้าเป็น84ปุ๊บท่านก็เอาตัวเข้าไปยิงนะใช่ไหมเอาตัวเข้าไปยิง เอาตัวเข้าไปยิงเอาไปไหนครับ มันหายไปเจอเอากลับมา เอาตัวเข้าไปยิงใช่ไหมถ้าเป็น84ท่านก็เอาอีกตัวเข้าไปยิงแป๊บหนึ่งครับ มันมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง ว่าไปตามนั้นก่อนอันนี้ก็คือเราก็จัดไปตามนั้นได้หลบผมหลบท่านนิดหนึ่งครับ นะก็ประมาณนี้พอเราก็ระวางไว้84 85 53แล้วก็153แล้วก็348ก็จัดไปตามนี้ได้แต่ LD เราเจอ652นะ เจอ LD 652ที่จริง LD มันเป็น6 652 LD มัน LD ลาวมันเป็น652มันไม่น่าจะเป็น652มันต้องเป็น634ครับ LD 634นะครับ634แต่จริงเราเน้น4ก็ได้ครับเน้น4นะเน้น4 3 6นี่ LD นะเปลี่ยนนิดหน่อยครับผมว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะ436ครับนี่ LD ของเรา LD ของเรา634นะ LD ของเรา634ตัวนี้มันตรงกันไหมล่ะสายรีเลทเมื่อกี้ สายรีเลทเมื่อกี้ดูหน่อยครับ634ถูกแล้วครับ สายรีเลทตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆก็634ครับนะตัว LD 634ตัวเหมือนเราไม่เจอนะตัวเหมือนเราไม่เจอครับตัวเหมือนเราไม่เจอเหมือนเราไม่เจอก็มันเจอเยอะหน่อย3กับ8นั่นแหละนะ ตัวเหมือนไม่มีแล้วก็ LD มายิงคือKON มายิงคือ3กับ8ใช่ไหม อันนี้ก็เจาะไว้ตามนี้นะ คล้ายๆกับฮานอยสปาดานังอาจจะมีฮานอยสปาดานังก่อนแล้วกันนะอันนี้สายหวานยาวของเรา เราก็วางหวานไปก็18 85 31 35หรือท่านจะเป็น33 88 38อย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าวันนี้ RS เราเจอ3กับ8แล้วก็ KN เราก็เจอ3กับ8เหมือนกันนะเลขเดียวกัน DJR 5กับ6ครับ นะ DJR 5กับ6 1กับ2นะ DJR 5กับ6 1กับ2ถ้า1กับ2ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราก็จะเห็น8131ใช่ไหมเราเห็น8131ครับเราเห็น8131ปุ๊บก็โอเควางไปตามนั้นก็เอา6กับ5มายิงก็ได้เพราะว่า DJR หรือท่านจะเอาตัว VR ก็ได้ VR ชอบมาที่ลาวนะ VR ก็วันนี้ลาวก็จะมี5กับ0นั่นแหละ นะ5กับ0นี่ถือว่าเป็น VR นะก็สามารถที่จะมาตรงที่ลาวได้อ้าวดูสายวิเคราะห์เจาะจัดระบบสายหวานยาวของเรา นะก็หวานยาวของเราก็วางไว้ตามนี้นะครับวางไว้ตามนี้แต่ถ้าให้ดีท่านก็ไปดูในตรงนี้ผมมาร์กไว้นั่นแหละ ในช่องในตรงที่เมื่อกี้ของเราอันนี้จะเป็นเรื่องของดวงดาวในเรื่องสูตรนะในเรื่องสูตรก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะ ก็ว่าไปตามนั้นอ้าวทุกอย่างไปดูสูตรลาวนิดหนึ่งครับเนี่ยสูตรลาว สูตรลาวนะอันนี้สูตรลาวสูตรไทยนี่จะขายเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเลขที่นำมาจะไม่เหมือนกันแต่ตรงนี้3 2 8 7เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ว่าสูตรเหมือนกันแต่ว่าดวงดาวจะไม่เหมือนกันแต่นี้เราได้ตรงนี้เราดู6 5 4 3นี่คือซิมลาว6 5 4 3เราซิมลาวเราเจอ1 2 7ไม่เจอกันนะตั้งแต่วางไปเลย1 6 1 5 1 4 1 3 2 6 2 5 2 4 2 3 7 6 7 5 7 4 7 3ใช่ไหมแต่ถ้า เรามาเน้นตรงนี้เราเจอ3กับ2ถ้าตรงนี้เราเจอ3เจอ3เรามาเจอที่ซิมใช่ไหมเจอ3ที่ซิมก็เราก็จะมีแค่31กับ73อยู่แค่นั้นเองแต่ถ้าเราเจอ2 2ในแยกกลุ่ม2ในแยกกลุ่มเนี่ยไม่มีอะไรเราก็เอามายิงกับ26มายิงกับ26 25ใช่ไหม23 24แต่ว่า4ไม่มีหลักหน่วยใช่ไหมก็ยิง26 25 24 23ก็ยิงไปตามนี้ได้นี่คือตามสูตรนะครับของเรานะก็ยิงไปตามนั้นละกันถ้าเกิดอีกลาวเอาง่ายๆแบบที่ผมสอนไทยไปแล้วเมื่อกี้เราจับตัว DRT DRT ของลาวถ้า DRT ของลาวเนี่ย ถ้า DRT ของลาวเนี่ยเราจะเจอ315นะ DRT เราเจอ315ใช่ไหม315โดยที่มี5เป็น DJR เป็น RS เป็น VR โทษทีโดยที่มี5เป็น VR เพราะฉะนั้นถ้า5เป็น VR ปุ๊บท่านก็ไปยิงได้เลยก็5ไปยิงกับอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ยิงได้หมดนะก็ประมาณนั้น DJR ก็เป็น5กับ6ด้วยใช่ไหมครับ DJR เป็น5กับ6ก็เป็น58 38นี่ก็ได้นะครับ58 38นี่ก็ได้แล้วท่านก็ยืนดูหลักหน่วยได้ว่ามี5หรือเปล่าถ้ามี5ท่านก็เป็น85 35อย่างเงี้ยถ้าไม่มี5เราก็อาจจะเป็นมี5ด้วยหลักหน่วยมี5มี3หลักหน่วยมี5มี3เราเจอ3กับ8นะหลักหน่วยมี5มี3เพราะนั้น5 3 3 5แล้วก็85กับ85เลยเต็มๆนะอ้าวจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดติดต่อกันอย่างมั่นคงและทุกอย่างอยู่ที่ความรู้ที่เรามีด้วยวิชาที่เราได้ด้วยแล้วก็ทุกอย่างถ้าเรามีความรอบคอบเข้าใจวิเคราะห์ให้ได้วิเคราะห์ให้ถึงเนี่ยผมว่าท่านได้ตังค์แน่นอนแหละเพราะว่าหลักการของเราใช้โหราศาสตร์ไงแต่โหราศาสตร์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็จะมีเลขดวงดาวที่มาสัมพันธ์กันมากนิดหนึ่งแต่ว่าเราต้องส่วนใหญ่ถ้าเรามีเซนส์เราก็จะดึงได้ง่ายถ้าเรามีเซนส์เราก็ดูความรู้ของเรามีความรู้แค่ไหนตำแหน่งดาวราชาโชคดาวเกษตรดาวมหาอุดดาวมหาจักร ดาวเข้ามุมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ถ้าเรามีความรู้พวกนี้เราก็ดึงตรงนั้นแหละมันออกมาแล้วจริงๆแล้วอาจจะได้เคยแค่เจอเลขตัวเดียวชุดเดียวก็ได้นะอย่างวันนั้นที่ผมวางไปที่ลาวก็คือ27อย่างเงี้ยชุดเดียวเนี่ยถ้าก็ไปดูที่สายดาวแต่ถ้าสายดาวถ้าหากว่าดูลักษณะสายดาวแล้วเนี่ยผมไม่ได้เอาสายดาวมาพูดนะวันนี้นะถ้าสายดาวท่านเรียนรู้เรื่องสายดาวก็จะเข้าใจ ถ้าอย่างลาวคราวที่แล้วเนี่ยสายดาวเราก็เจอ27เต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะดูในเรื่องของสายดาวนะสายดาวเดี๋ยวสายดาวเนี่ยเดี๋ยวผมย้อนกลับให้ท่านดูอีกนิดหนึ่งแล้วกันที่จริงมันจบแล้วแหละแต่ว่าย้อนกลับให้ท่านดูนิดหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดว่าท่านจะดูสายดาวของเราใช่ไหมเนี่ยท่านก็ดูสายดาวของเราถ้าสายดาวของเราเราจะเจอ7เจอ7ในหลังก็คือ72นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าในกลุ่มของ7เขาก็จะมี87 8 7 6 4 5 8 7 6 5 4 3 8 7 6 5 4 3นี่จดไว้เลยในกลุ่มของเขา แต่ถ้าว่าเรายิงจริงๆเราก็ยิง72เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะ72ยังอยู่เหมือนเดิมได้ นะแต่72ไม่มาเราก็ไปวางในกลุ่มกัน8 7 6 4 3 5เนี่ยท่านก็จับกลุ่มได้เลยอันนี้คือเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ผมพูดในช่องนั่นแหละครับอันนี้ก็เอามาให้ท่านดูลักษณะหนึ่งด้วยนะอ้าวอันนี้คือเข้าใจตรงนี้นะอันนี้คืออะไรอ่ะที่ผมจะพูดอะไรละเมื่อกี้แต่ว่าไปท่านดูตรงนี้แหละ ในสายดาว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 เราเจอ7ครับเนี่ยสายดาวเราเจอ7ที่ลาวนะสายดาวเราเจอ7แต่เกิดว่าถ้าเราไปฮานอยฮอนสปาดานังเนี่ยแล้วก็ไปดูสายดาว สายดาวของฮานอยฮอนสปาดานังเนี่ยแล้วก็ดูครับสายดาวเดี๋ยวเราน่าจะเจอ1ไงไหมเจอ1ครับเจอ2โทษทีสายดาวในฮานอยฮอนสปาดานังเราเจอ2สายดาวนะสายดาวเราพอเราเจอ2ปุ๊บอยู่หน้าเขาก็8กับ7ก็2 7 2 8อย่างนี้ก็ได้นะก็2 7 2 8ครับอยู่หน้าเขาลักษณะแต่ที่มาเกี่ยวข้องกับ2ก็คือมี901 นะ2901ก็อยู่แค่นี้ก็กลายเป็น4ตัววินได้2901นะส่วนท่านจะจับคู่กันก็2827นะส่วนที่ท่านจะไปเอาตัววินก็2901นี่คือ4ตัววินในเรื่องของ 18:30 น.นะว่าไว้ตามนั้นครับตามมาตามนี้นี่แหละคือความรู้ที่เรามีอ่ะความรู้ที่เรามีวิชาที่เราได้เราศึกษาเรียนรู้ไปเราก็สามารถที่จะจับได้วิเคราะห์ได้เป็นลักษณะอย่างนี้และแต่ละจุดที่ท่านเอามาใช้เนี่ยใช้ได้ผลหมดเลยนะใช้ได้ผลหมดเลยทุกจุดทุกจุดที่ผมสอนไปเนี่ยใช้ได้ผลหมดเลยอ้าววันนี้ใครอยากเรียนผมให้สิทธิพิเศษ3ท่านนะ3ท่านเท่านั้นนะเรียนพวก CO เรียนตามที่ผมพูดมาตามจังหวะตามรอบตามอะไรเลยเนี่ยนะก็เรียนตั้งแต่ตามรอบตั้งแต่ 6:45 7:45 8:30 9:30 10:30 11:30 เที่ยงเที่ยงครึ่ง บ่ายโมง แล้วก็บ่ายโมงครึ่งเนี่ยบ่ายโมงครึ่งด้วยไปบ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง พอบ่ายสองเสร็จก็จะมี บ่ายสองอะไรสักอย่างแล้วก็ไปบ่าย 3:45 บ่ายสองครึ่งก็ไปบ่าย 3:45 บ่าย 3:45เสร็จก็ไปบ่ายสี่โมง 4 โมงก็จะมี 4:30 4:40 4:25ด้วยนะแล้วก็จะไป pattern ก็รอบ 17:30 18:30 19:30แล้วก็ไปที่ สองทุ่ม 15แล้วก็ สองทุ่ม 30แล้วก็ไปที่ สองทุ่ม 30ก็ไป สามทุ่ม สี่ทุ่มนะแล้วก็ไปที่ ห้าทุ่มครึ่งเลยจบเนี่ยคือเรียนตาม pattern อย่างนี้เลยนะครับเพราะนั้นเรียนตาม pattern อย่างเงี้ยเรียนตาม pattern ได้ทุกวันนะเรียนตาม pattern ทุกวันนะไม่ใช่ว่าเรียนวันเดียวนะเรียนทุกวันเลยตั้งแต่อาทิตย์ถึงไม่ใช่ว่าเรียนทุกวันหมายถึงว่าท่านจะรู้ทุกวันตามรอบตามจังหวะเขาตัว CO อ่ะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ผมให้สิทธิ์3ท่านนะวันนี้เท่านั้นสมัครก่อนเที่ยงนะผมขึ้นคลิปเสร็จเรียบร้อยท่านฟังเสร็จท่านสมัครไปเลยครับก่อนเที่ยงนะเลยเที่ยงไปแล้วไม่รับ3ท่านนะไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะครับที่ก่อนเที่ยงเท่านั้นโปรพิเศษ3ท่านเรียนเลยครับนะก็ว่านไปตามนั้นอ้าว 06428810 อะไรก็บ้านหมอดู198ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับทุกอย่างแหละทำอะไรก็แล้วแต่ใช้สติปัญญาใช้การพิจารณาให้รอบคอบนะความรอบคอบเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดนะเราใช้ลักษณะของดาวเสาร์ว่าเป็นความรอบคอบความระมัดระวังก็จะทำให้เรามีความสุขได้ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญานังรัตนังนะรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์มีปัญญานำพาชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองร่ำรวยแน่นอนชัดเจนมากขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ